หาดใหญ่ เมืองท่องเที่ยวสำคัญ และศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของภาคใต้ ในแต่ละวันมีเม็ดเงินหมุนเวียนนับล้านบาท ผู้คนพลุกพล่าน ใครจะเชื่อว่าเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ จะต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ในชั่วข้ามคืน ท่ามกลางความมืดและความไม่แน่นอน PEA มองเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงเร่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 2,000 คน จากทั่วประเทศ เข้าพื้นที่หาดใหญ่ทันที เพื่อแก้ไขระบบไฟฟ้าที่เสียหาย ควบคู่กับการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เสี่ยง แม้ต้องทำงานท่ามกลางน้ำท่วม และสภาพอากาศที่ยากลำบาก แต่ทุกภารกิจดำเนินไปด้วยความมุ่งมั่น จนสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย กระแสไฟฟ้าถูกฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิต และเริ่มต้นฟื้นฟูบ้านเรือน และกิจการของตนเองอีกครั้ง
ช่วงปลายปีลูกค้าจะเยอะที่สุด เราจะเตรียมตัวเตรียมกำลังทุกอย่างพร้อมเพราะจะรับปีใหม่ พอน้ำมาเหลือศูนย์เลย ไม่มีรายได้แล้วก็ทุกอย่างพังหมด เราไม่โดนทิ้ง เพราะไฟฟ้าเข้ามานี่เข้ามาเยอะมาก มาต่อไฟให้ใช้ก่อนโดยที่ว่าหม้อไฟมันจมน้ำเขามาช่วยเรามาดูมา พอถามอะไรปุ๊บเขาจะมีคำตอบให้เราเลย เขาจะบอกโอ้พี่เดี๋ยวอันนี้นะ อันนี้นะ อันนี้นะ อันนั้นแหละที่ว่าดีมาก
ตอนก่อนน้ำท่วมไม่รู้ว่ามันจะมากขนาดนี้เลย หมดเลยที่บ้านท่วมหมด ขอบคุณมากๆเลยที่การไฟฟ้าช่วยมาตลอดนะตั้งแต่น้ำท่วมมาเนาะ
ภารกิจฟื้นฟูกระแสไฟฟ้า คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูชีวิต เมื่อไฟฟ้ากลับมา เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คน เริ่มปรากฏให้เห็นอีกครั้ง ธุรกิจกลับมาเดินต่อ เศรษฐกิจของเมืองจึงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว วันนี้หาดใหญ่กลับมาคึกคักอีกครั้ง เพราะความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน และหนึ่งในแรงสำคัญ คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่เคียงข้างประชาชนในยามวิกฤต และช่วยขับเคลื่อนเมืองให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง